สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mini-K Station นะคะ วันนี้นะคะมินก็จะมาแชร์ประสบการณ์ของมินนะคะ หลังจากที่มินเก็บไข่ได้ทั้งหมด สิบสาม ฟองนะคะ มาดูกันสิคะว่าจะเหลืออยู่กี่ฟอง ก็คือมินเก็บไข่ได้ทั้งหมด สิบสาม ฟองใช่ไหมคะ แล้วนักวิทย์ก็จะโทรมาแจ้งว่าอ่าไข่ที่เก็บไป สิบสาม ฟองนะคะ ก็คือมีไข่สุกที่ใช้การได้เนี่ยแค่เจ็ดฟองเองค่ะ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นไข่ที่แบบยังเป็นไข่อ่อนยังไม่สุกไม่สามารถปฏิสนธิได้ แล้วก็เป็นไข่ที่ผิดปกติค่ะ สรุปก็คือมินมีไข่ที่เอาไปทำ อิ๊กซี่ได้แค่เจ็ดฟองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ นักวิทย์ก็เอาไข่เจ็ดฟองของมินนี้นะคะ ไปทำการ อิ๊กซี่ก็คือผสมกับอสุจิของสามีใช่ไหมคะ แล้วก็มารอลุ้นกันว่าจะมีการแบบปฏิสนธิได้ทั้งหมดกี่ฟองนะคะ โดยในวันแรกหลังจากปฏิสนธิ นักวิทย์ก็โทรมาแจ้งมินค่ะว่าอ่าไข่ทั้งเจ็ดใบนะคะ ปฏิสนธิได้หมดเลยทั้งเจ็ดฟองนั่นเอง แต่ในวันในวันแรกก็คือเขาไม่ได้ส่งรูปมาให้ดูค่ะ แต่ว่าอ่ะมินก็โอเคดีใจอย่างน้อยก็เจ็ดฟองที่เหลืออยู่ก็ยังสามารถโตต่อไปได้ทั้งเจ็ดฟองค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นใน Day สาม นะคะของการปฏิสนธินักวิทย์ก็จะโทรมาแจ้งเราอีกทีนึงค่ะว่าอ่ะไข่เราไปต่ออยู่ไหม ก็คือนักวิทย์ก็โทรมาแจ้งว่าอ่ะไข่ทั้งเจ็ดฟองใน Day สาม เนี่ยก็ยังเจริญเติบโตต่อนะคะ แล้วเขาก็ส่งรูปมาให้ดูด้วยว่าไข่ทั้งเจ็ดฟองของเราอ่ะหน้าตาเป็นยังไงบ้าง แต่จากที่มินดูรูปใช่ไหมคะ เหมือนแบบเออมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ เท่าที่มินแบบดูจากในอินเทอร์เน็ตที่แบบว่าอะถ้าไข่สวยๆมันจะมีการแบ่งตัวที่ดูดีกว่านี้อะค่ะ ก็อาจจะเป็นแบบเพราะว่าเราอายุเยอะด้วย หรือว่าอาจจะเป็นเพราะแบบเออเรามีสารอนุมูลอิสระในร่างกายเยอะอะไรอย่างนี้ก็เป็นได้ค่ะ อย่างไข่ใบที่หนึ่งของมินอย่างเงี้ย เหมือนแบบมันก็จะมีขยะเซลล์ที่รอบๆเปลือกไข่ด้วย ก็รู้สึกว่าเออมันไม่ค่อยสวยเลย แต่ว่ายังไงก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีค่ะว่าไข่จะไปถึง Day ห้าได้กี่ฟองนั่นเอง แล้วก็มาถึง Day ห้าใช่ไหมคะ มินก็ใจจดใจจ่อเลย รอนักวิทย์โทรมาว่าเออไข่เราจะเหลือกี่ฟอง สรุปแล้วนักวิทย์ก็โทรมาแจ้งว่าอ่าใน Day ห้านะคะ ไข่ของมินน่ะก็แบบพร้อมที่จะแบบเอาไปตรวจโครโมโซมเอาไป freeze เนี่ยได้อยู่แค่สามฟองนะคะ โดยไข่ใบแรกเนี่ยก็คือเขาไม่เจริญต่อก็คือไม่แบ่งเซลล์ต่อเออส่วนไข่ใบที่สองก็คือใช้ได้ ไข่ใบที่สามเนี่ยก็คือ นักวิทย์ก็บอกว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ไม่แนะนำไข่ใบที่สี่เนี่ยก็คือใช้ได้ ไข่ใบที่ห้าใบที่หก ก็ยังไม่แนะนำเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยสวย เออส่วนใบที่เจ็ดก็คือใช้ได้ สรุปก็คือ day ห้านะคะ มีไข่ของมินผ่านทั้งหมดสามฟองค่ะ ก็คือเบอร์สอง เบอร์สี่ แล้วก็เบอร์เจ็ดค่ะ โดย ไข่ของมินก็คือไม่มีเกรดที่ดีเลยนะ ไม่มีเกรด A เลยอะ่ะ เออ ก็จะได้เป็นเกรด B เกรด C ทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วนักวิทย์อ่ะก็แนะนำมินว่าอ่ะไข่ที่เป็นเบอร์สามเบอร์ห้าเบอร์หกอะค่ะ ที่แบบเออมันดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่มันไม่แน่ใจคือเขาอาจจะโตช้าก็ได้ เขาก็ให้มินอ่ะเออรออีกหนึ่งวันก็คือเป็น day หกเผื่อว่าน้องจะโตต่อ แต่ว่าไอไอใบที่สองใบที่สี่ใบที่เจ็ดอันเนี้ยก็คือมินก็คือให้นักวิทย์ทำการตรวจโครโมโซมแล้วก็แบบ freeze เอาไว้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็วันพรุ่งนี้ก็มารอลุ้นกันต่อว่า อีกสามฟองที่เหลือ จะโตต่อใน day หกไหมนะคะ มาถึงช่วงประมาณเที่ยงนะคะของ day หกนักวิทย์ก็โทรมาแจ้งว่าอ่าไข่สามฟองที่เหลือของ day หก โตต่อนะคะ เปลี่ยนเป็นแบบว่าเป็น full hatching เป็น hatching แล้วก็ เออ โตต่อแบบได้ดีค่ะ ก็คือสามารถเอาไปตรวจโครโมโซมได้แล้วก็แช่แข็งน้องได้นะคะ สรุปก็คือไข่จากเจ็ดฟองทั้งหมดที่สุกดีนะคะ มาถึง day หกของมินก็ได้ทั้งหมดหกฟองค่ะ ที่สามารถปฏิสนธิได้นะคะ แต่ว่าไข่ของมินก็จะไม่ได้สวยงามมากเท่าไหร่ก็จะเป็นเกรด B เกรด C เสียส่วนใหญ่นะคะ ก็คือจะไม่มีเกรด A เลยนั่นเอง ค่ะหลังจากที่เราส่งโครโมเอ่อตัวอ่อนทั้งหมด หก ตัวอ่อนเนี่ย ไปตรวจโครโมโซมนะคะ สรุปแล้วผลที่ได้ออกมาก็คือ เป็นตัวอ่อนที่ปกติทั้งหมด สาม ตัว แล้วก็ผิดปกติ สาม ตัวค่ะ ซึ่งเกรดของมินที่ได้ก็เป็นตามในรูปเลยนะคะ ก็มินก็กะว่าจะใส่ตัวอ่อนจะย้ายตัวอ่อนเพียงครั้งละหนึ่งตัวอ่อนนะคะ เพราะว่ามีอยู่แค่สามตัวเอง แล้วก็ไม่อยากท้องแฝดด้วย ก็ขอให้การย้ายตัวอ่อนของมินประสบความสำเร็จนะคะ สามตัวนี้ ก็ขอให้ได้เกิดมาเป็นลูกแม่นะคะลูก ขอบคุณที่รับชมคลิปของมินนะคะค่ะ หากใครมีคำถามอะไรก็สามารถทักเข้ามาถามมินได้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ